ขอบสนาม ROUNDUP จับตาทุกทีมที่น่าสนใจในฟุตบอลโลกฉบับหมีขาว สองพันสิบแปด วันนี้ประเดิมตอนแรกเริ่มต้นกันที่กลุ่ม เอ กันก่อนแม่บางอ่อนโปรดจงฟังเริ่มที่ชาติแรกรัสเซียไม่ต้องไปเสียเหงื่อให้มันมากความเพราะรัสเซียได้รับหน้าเสือให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันบอลโลกครั้งนี้ฉะนั้นทัพหมีขาวจึงได้เข้ามารอบสุดท้ายโดยปริยายถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่ได้นอนตีพุงหรือนิ่งดูดายในช่วงรอบคัดเลือกซึ่งพี่หมีขาวได้จัดแมตช์อุ่นเครื่องกับทีมต่างๆทั่วทุกทวีปอาทิกาหน้าคอสตาริกาเบลเยียมชิลีหรือแม้กระทั่งเกาหลีใต้ตัวแทนจากเอเชียซึ่งด้วยความที่รัสเซียไม่ได้มีแมตช์อย่างเป็นทางการทำให้การเสริมกระดูกอาจไม่เป็นไปตามที่พวกเขาต้องการอย่างไรก็ตามทัวร์นาเมนต์คอนเฟเดเรชั่นคัพ สองพันสิบเจ็ด ที่เป็นเหมือนสอบ midterm เพื่อชี้วัดว่าหมีขาวดีพอหรือยังกับปลายภาคที่รออยู่สรุปว่าสอบตกเมื่อพวกเขาร่วงรอบแรกโดยการชนะไปเพียงแค่หนึ่งนัดแพ้สองซึ่งรัสเซียภายใต้การคุมทีมของสตานิสลาฟเซอร์เซซอฟยังมีเวลาแก้ไขก่อนจะเจอของจริงส่องไปที่นักเตะเด่นของพวกเขาคงหนีไม่พ้นอลันซาโกเยฟอดีต wonderkid คนดังแห่งวงการเกมที่ยังไงก็ไปไม่สุดเสียทีซึ่งครั้งนี้แฟนๆรัสเซียตั้งความหวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะระเบิดฟอร์มให้กับสมที่ถูกคาดหวังและความเป็นเจ้าภาพซึ่งก็ได้แต่หวังว่าทุกจุดอ่อนที่เจอจะได้รับการแก้ไขแล้วทั้งหมด ซาอุดิอาระเบียหนึ่งในตัวแทนจากทวีปเอเชียนามว่าซาอุดิอาระเบียชาติที่ห่างหายจากบอลโลกไปสักพักเนื่องจากว่าสองครั้งที่ผ่านมาพวกเขานั่งดูเพื่อนบ้านมาเล่นรอบสุดท้ายเนื่องด้วยอาจเป็นเพราะการเน้นเล่นทีมเวิร์กไม่ค่อยมีบรรดาซูเปอร์สตาร์ไปค้าแข่งลีกยุโรปมากนักเหมือนกับชาติอื่นๆส่วนใหญ่ก็เพราะว่าเหตุผลทางด้านการปรับตัวทำให้ครั้งหนึ่งชาติที่เคยได้ขึ้นชื่อเป็น number one แห่งเอเชียเริ่มโดนเพื่อนร่วมทวีปอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้แซงหน้าไปแล้วแต่หากจะบอกว่าซาอุผ่านเข้ามาเล่นบอลโลกครั้งนี้แบบเซอร์ไพรส์หรือไม่มันก็ไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่ารอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายที่แบ่งเป็น สอง กลุ่มกลุ่มละหกชาติและเอา สอง อันดับแรกผ่านเข้าไปเล่น World Cup รอบสุดท้ายพวกเขาอยู่กับญี่ปุ่นออสเตรเลียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และรวมไปถึงทีมชาติไทยแน่นอนว่าญี่ปุ่นกับออสเตรเลียเป็นตัวเต็งผ่านเข้ารอบแต่กระนั้นซาอุในยุคของเบิร์ตฟานมาวายกุนซือผู้มีดีกรีพาฮอลแลนด์เป็นรองแชมป์บอลโลกเมื่อปี สองพันสิบ ก็ได้แสดงศักยภาพ สิบ คะแนนจาก สี่ นัดแรกซึ่งรวมไปถึงการชนะไทยกับอิรักและยันเสมอกับออสเตรเลีย สองประตูต่อสอง อาจจะมีแผ่วปลายจากการบุกไปเยือนแล้วแพ้ญี่ปุ่นออสเตรเลียรวมถึง ยู เอ อี ทำให้นัดสุดท้ายต้องบังคับชนะทัพซามูไรที่บ้านตัวเองเท่านั้นและซาอุก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือเมื่อฟาฮัดอัลมูวารัตลงมาเป็น super sub ซัดชัยเฉือนยุ่นไป หนึ่งศูนย์ ตีตัวไปรัสเซียได้สำเร็จซึ่งว่ากันตามตรงฟุตบอลโลกครั้งนี้ซาอุโดนมองว่าเป็นแค่ทีมไม้ประดับแต่ก็ไม่แน่ว่าถ้าหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นใจไม้ประดับที่ว่าแม่ก็อาจจะทิ่มแทงทีมที่ประมาทพวกเขาได้เช่นเดียวกัน อียิปต์หากใครสักคนมาพูดคำว่าอียิปต์ซึ่งหากเราหลับตาและนึกภาพพีระมิดและมัมมี่มันจะผุดเข้ามาเป็นสิ่งแรกๆส่วนฟุตบอลนะมันเป็นเรื่องที่ไม่เคยคิดถึงอยู่แล้วก็ด้วยความที่ทีมชาติอียิปต์ไม่ได้เข้าร่วมมหกรรมลูกหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง World Cup หรือบอลโลกรอบสุดท้ายมานานถึง ยี่สิบแปด ปีคิดง่ายๆครั้งสุดท้ายคือเมื่อปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งครั้งนั้นก็ตกรอบแรกแบบชนะใครไม่ได้จนกระทั่งเทพเจ้าส่งผู้ชายนามว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลงมาจุติบนโลกใบนี้เมื่อดาวเตะลิเวอร์พูลนำทัพมัมมี่ลงแข่งขันในรอบคัดเลือกรอบ ยี่สิบ ทีมสุดท้ายซึ่งโซนแอฟริกาแบ่งเป็น ห้ากลุ่มกลุ่มละสี่ทีมเพื่อคัดเอา ห้า ทีมที่เป็นแชมป์กลุ่มเท่านั้นผ่านไปเล่นเวิลด์คัพแดนหมีขาวหลังจากรอบที่ผ่านมาเอาชนะทีมชาติชาติมาได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งอียิปต์ต้องอยู่ร่วมสายกับกาน่าซึ่งไปเวิลด์คัพมาแล้ว สาม ครั้งซ้อนแต่อย่างไรก็ตามอียิปต์ออกสตาร์ทได้อย่างสวยหรูจนมาถึงนัดชี้ชะตาสำหรับมัมมี่นั่นคือเกมที่เจอกับคองโกซึ่งถ้าหากอียิปต์ชนะจะได้ไปฟุตบอลโลกครั้งแรกในรอบ ยี่สิบแปด ปีแต่ทว่ามันมีดราม่าเมื่ออียิปต์กำลังชนะ หนึ่งศูนย์ อยู่แล้วแต่โดนตีเสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งช่วงท้ายเกมเหมือนฟ้าผ่ากลางหัวใจกับความหวังไปรัสเซียแต่หักมุมยิ่งกว่านั้นหลังอียิปต์ได้จุดโทษทดเวลาบาดเจ็บและก็เป็นซาลาห์ซัดไม่พลาดพาบ้านเกิดไปฟุตบอลโลกอย่างยิ่งใหญ่จากเดิมที่ถูกมองว่าตกรอบแรกแน่ๆกลายเป็นว่าไปไปมาๆมันอาจจะกลายเป็นเวทีแจ้งเกิดเต็มตัวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่กำลังมีปีที่ดีที่สุดในอาชีพก็เป็นได้ อุรุกวัยกลายเป็นขาประจำไปแล้วสำหรับทีมชาติอุรุกวัยในการผ่านเข้ามาเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเพราะรุ่นพี่เคยฝากผลงานเอาไว้กับการแข่งขันเมื่อสองครั้งที่ผ่านมาโดยเฉพาะปี สองพันสิบ ที่ผ่านเข้าไปถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายโดยฝีตีนของดิเอโก้ฟอร์ลันนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์และหัตถ์พระเจ้าหลุยส์ซัวเรสที่เซฟชีวิตเอาไว้ในรอบแปดทีมสุดท้ายส่วนการแพ็คกระเป๋าแบกเป้มาถึงฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่รัสเซียสำหรับทัพจอมโหดไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแม้แต่นิดเดียวโดยเฉพาะการเฝ้าบ้านเล่นในรังเหย้าของตัวเองที่ชนะไปถึงเจ็ดนัดเสมอหนึ่งและแพ้แค่นัดเดียวทำให้พวกเขาประคองตัวจบเป็นอันดับสองของตารางในศึกเวิลด์คัพรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้อาจจะมีติดขัดอยู่นิดหน่อยนั่นคือรอบคัดเลือกที่ไม่สามารถเอาชนะมหาอำนาจในทวีปอย่างบราซิลได้เลยเต็มที่ได้แค่เสมอเช่นยามเจอกับอาร์เจนตินาถึงแม้ทัพฟ้าขาวจะฟอร์มตกแต่อุรุกวัยก็ไม่อาจเอื้อมอยู่ดีซึ่งหากคิดในแง่บวกอย่างน้อยอุรุกวัยก็มีเวลาแก้ไขข้อบกพร่องของทีมก่อนเจอของจริงในบอลโลกครั้งนี้ซึ่งถึงเวลาเล่นรายการใหญ่เมื่อไหร่อุรุกวัยก็มักจะกลายเป็นทีมที่น่ากลัวอยู่เสมอสรุปแล้วกลุ่ม เอ นับว่าไม่มีทีมไหนโดดเด่นไปกว่าใครไม่มีชาติไหนดูเป็นเต็งหนึ่งที่จะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแบบแบบเบอร์แต่ถ้าพูดถึงชาติที่ดูด้อยมากที่สุดคงต้องเป็นซาอุดิอาระเบียเพราะรัสเซียก็เป็นเจ้าภาพส่วนอียิปต์ก็มีซุปตาโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นตัวชูโรงขณะที่อุรุกวัยได้สองเดอะแบกอย่างลุยส์ซัวเรสและเอดิสันคาวานี่แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่มีความเหลื่อมล้ำมากนักเชื่อว่าทั้งสี่ทีมมีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะผ่านเข้ารอบไปให้ได้ดังนั้นถ้าให้คาดเดาคงไม่มีใครยอมใครแน่มีหวดกันไฟแลบตลอด เก้าสิบ นาทีทุกแมตช์อย่างแน่นอนแล้วชาวขอบสนามล่ะครับคิดว่าทีมไหนจะเข้าสองอันดับแรกบ้าง